เอาละครับ มาแล้วเต็มแรกอ่า ไก่ชนมาแล้ว นี่ก็ไก่ชนเหมือนกันครับ เอาไปไปแล้วไปแล้วมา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  อยู่ อยู่กับบ่าวหนุ่มหากินหมานเรือครับ วันนี้บ่าวหนุ่มกับผ้ามาตกปลาบ่อเหมานะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับ บ่อเหมาครับวันนี้ก็คนกันอยู่กันเง่าเลี้ยงไปเลยครับ อันนี้ก็ขั้นละสี่ร้อยห้าสิบนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ตีแห้งก็บ่ได้ โอ้ติดแต่สวะ มาตั้งขอนเลย หน้ามันตื่น หน้ามันตื่นตีไปติดสวะเลยเนี่ย เอาละครับ มาแล้วเต็มแรกอ่า อ่า ครับ เต็มปากเต็มคำครับ เอา เอาขึ้นไปขึ้นทั้งท่าน อยู่อ่ะ เอาแซมอยู่ครับพี่แซมอยู่ มาแล้วครับมาแล้ว ไก่ชนมาแล้ว นี่ก็ไก่ชนเหมือนกันครับ โอ้โหเอาสีเดียวกันจี
สีเดียวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวคีบเนี่ย
เอาว่ะเอาว่ะ ใส่ โอ้กิปเปอร์อยู่ <laughs> ผมไปเอากิปเปอร์มากิปเปอร์อยู่ในถุง
บ่บ่ต้องเอาคลิปเปิด เสียเวลา
เดี๋ยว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  เออเออเออ เขาเจ้าเด็ดลูกวัวแล้วประคอง เอาออกนะ ใส่ถุงเจ้า
ถุงอยู่ ขีบใส่ถุง
เอาถุงขึ้นมาใส่พอดีเขา
เออ
โอ้มากัดอยู่ไกลนี่ไหมเนาะใส่ละถุง
เนี่ยแอมมาเจอกับตัวนี้
สีทนสีเอาสีดำลงบ่กินเลยไหม ขึ้นเบิ่มบ้ามเบิ่มบ้ามตัวบักใหญ่ได้อยู่นั่นนะพี่น้อง อีสามครับ โอ้เรียนเนอะ ก็ต้องตัวใหญ่แท้ โอ้ลืมหลอกเจ้าของ เอา อันนี้ก็เอาอีกเลยดิ เนี่ยตัวใหญ่เถอะวะ เนี่ยตักเนี่ยตัก โอ้ลากขึ้นมาเลยดิ โอ้รุ่นโลแล้วตัวนี้ แม่นกินเลือกอีกแล้วหัก ต้องใส่แนวนั้นแล้วทางแล้ว ขี้มแล้ว
มันยังไงนะจิ้ม
กิบเปิดจับ เอาสู่เขาเอาสู่เขา
สู้เขาสู้เขา
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่
อ่าไปกดให้
อ้าปากมันหน่อย
นี่ครับ กระดีครับกระดีโอ้ อืมเอาเลยตี บ่ผมตีพุ่นผมตียางไปพุ่น โอ้ โอ้ติดสวายอีกแล้ว ที่แต่สวะเว้ย เฮ้ย เอาไปไปแล้วไปแล้วมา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 จ้ามาจ้ามาจ้านาย หลุมมันอยู่ว่าอยู่หนานี่ ถือได้อยู่หนาเลย ใส่ได้ก็เอาดิ เออหลุดซ้ำ
นี่แหละกำลัง มึนตา เล่นหน่อย
โอ้บ่บ่ได้วัดเด้บางหันมันถือต้นน้อยเลย อือ เอาอยู่ล่ะ
ว่าอยู่
เจ้าคือบ่อยู่ดีแท้ มันกัดบ่เต็มดิ
เออเพิ่นน่ะไพ่ต่อมเออ
มักรุ่นโลคือเขาคงดู
ไอ้เรื่องเอาเหล็กเสียบมา อยู่หลังรถ
อย่างทุกอย่าง
นี่คือตาแค่ตัวตุงยาง จะเต็มที่เลย ถุงยางวะ
หืม ปลาบอนจี
ว่าเดี๋ยว โยนตกข้างง่าใหม่
หืม กัดเต็มๆคำหน่อยสิ เท่านี้มันตีได้เต็มแห้งอยู่นี่ ถ้าบุญมันตีเต็มแห้งบ่ได้เนาะตีได้นิดเดียวหนึ่ง อยู่ เฮ้ยคือนิ่งไปที่นี่ โอ้หลุดได้เอ้ยอยู่อยู่ ติดไปยังปะนิน โอ้ปะนินกินก็ดี <laughs> อีสวัสดเลย สูตรใดของเรานี่
แล้วตอนแกเป็นอะไรเนี่ยแกเมาเม็ดหรือแกเมาใบนะ เมาเมาเมาใบหนาเป็นตอนนี้นี่
นะครับ สีกเลย เอ้า อยู่บ่ เรียบร้อย มาแล้วครับโอ้คือส่งตัวใหญ่เถอะตัวนี้ บุบบับบุบบับมาแล้วครับ โอ้ตัวงามตัวงาม เต็มปาก
ปากไหม
โอ้ครับก็ดี ไอ้ละเนี่ยอันนี้จะไปใส่ครีม
เห็นละ โอ้สาม แหม่มันกินลงไปเรื่อยๆทะลุหัวคอ
เขาหมดเงียง
เขาเมื่อเงียงเลย
ถึกสามวัน
ถึง
ดันลงไปแล้ว ดันดันลงไป ครับพ่อแม่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเราก็เรียบร้อยกันแล้วนะครับมื้อนี้ เราพามาเบิ่ง ครับมื้อนี้ เหยื่อกระดีนะครับมื้อนี้ มีที่เด็ดลงล่างครับ ต้นสียาโลครับ มีในถุงอีกนะครับเดี๋ยวเทในถุงให้เบิ้งครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ครับ อยากไงครับ อันนี้ติดหางเนาะครับตัวนี้ครับ คนมันมานที่ใดก็ได้ว่าท่านครับ โอ้นี่ครับผู้เดียวครับครับโอ้ ผู้เดียวเป็นสิบครับ พ่อพี่น้องมื้อนี้เขาก็ฮอดบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานมื้อนี้ ครับกลับมาครับของอ้ายเพิ่นครับอันนี้ก็อ้ายเล่าไปครับ โอ้ครับ ปลาคอครับมื้อนี้โอ้
เงียบเงียบเลย
โอ้เราก็สิบ่เชียร์ได้ว่าตกกระดีใส่ถือกันนี่ <laughs> ไปซบกินกระดีครับมื้อนี้
เวลาไปตกหน้าดินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
เอาหางกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวครับ เอ้ปลานิ่นบ่นับครับปลานิ่นน่ะกระชากจนปากฉีกมันครับ กระดีก็ได้ ครับวันนี้กับเบ้าหนงขอตัวลาก่อนเด้อครับคนใดที่มักคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับไปแล้วครับ
บอกแล้วถ้าถึงก็จะไม่ไปแต่เลิกปุ๊บเนี่ยจะลอง